โอกาสนี้พระอาจารย์ก็จะได้ อำนวยอวยพรนะ โดยขออาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่สดจันทสโลผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็นหลักชัยในการสร้างบารมีของพวกเราทั้งหลาย บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง รวมทั้งบุญกุศลคุณงามความดีที่ทุกท่านได้สั่งสมมาดีแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน ขออำนาจบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านี้จงมาประมวลรวมกันเข้า ให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษา ให้ทุกท่านในที่นี้ พร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายและสัมพันธชน ให้เป็นผู้ที่ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพอุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาแผ่วพาน ให้เจริญยิ่งยืนนานด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปเพื่อการสั่งสมบุญบารมี ก็ขอให้สมปรารถนาจงทุกประการ เมื่อถึงคราวเจริญภาวนาประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้ได้เข้าถึงที่พึ่งภายในเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่าย ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เทอญ
อิมังพันเต
อิมังพันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
พันเต
อิมังมะยังพันเต
จตุปัจจยาธิกัง
จตุปัจจยาธิกัง
ไทยธรรมัง
ไทยธรรมัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
ภิกขุสังคัสสะ
ภิกขุสังคัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
คิลานะเภสัชชานิ
คิลานะเภสัชชานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังคัสสะ
ภิกขุสังคัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์